ขี้ไก่ในไก่ที่สุขภาพไม่ดีจะสังเกตได้ว่าจะมีน้ำปนออกมาเยอะ
ครับ
ก็จะแสดงมอง ถ่ายทอดภาพภายในลำไส้ในตัวไก่ว่า ขบวนการในการดูดกลับของน้ำ ในลำไส้มีปัญหา ถึงทำให้ขี้ที่ออกมาแฉะ
ขบวนการในการดูดกลับของน้ำมีปัญหา
ใช่
หมายความว่าไก่กินน้ำไปแล้วดูดไปใช้ไม่ได้
ดูด
ก็เลยหายออกมาหมดอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ฮะคือเป็นไปสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งไก่มีปัญหากินน้ำมากเกินไป
อ๋อ
สองไก่กินน้ำแล้วลำไส้ดูดกลับ ได้ไม่ดี
อันนี้มันเกิดโรคบิดใช่ไหมพี่
เป็นหลายๆโรคเลยฮะบิดก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ระบบการดูดกลับน้ำเสียเพราะว่าบิดมันมีหลายหลายประเภทประเภทหนึ่งที่เจอคือไปอยู่ที่ลำไส้
อ๋อ
แถวลำไส้ใหญ่
ครับ
ก็จะทำให้พิการตรงนี้ถ่ายเป็นเลือดหรือ
อ่าอ่า
มีน้ำแฉะออกมา
ถ้าแบบนี้เราต้องแก้ไงเพราะผมว่าคนดู
ไม่ได้
90%เนี่ยต้องเผชิญกับไอ้ขี้เป็นน้ำเนี่ย แล้วบางคนก็ไม่รู้เลยนะว่าไอ้ขี้เป็นน้ำมันป่วยละ
เริ่มเป็นอาการที่เริ่มต้นของการจะป่วยแล้วมันเหมือนกับคนที่เริ่ม เหนื่อยง่าย
อ่ะอ่าอ่าอ่าครับครับ
ใช่ไหมฮะคือถ้าเราค่าเฉลี่ยของคนปกติเดิน109เราไม่แต่ถ้าคนเริ่มป่วยเนี่ย79จะเหนื่อยละ แต่ถามว่าเขายังเดินได้ไหมยังเดินได้ก็เหมือนกันกับไก่ไก่เนี่ยบางทีมันไม่ได้แสดงอาการทันที
อืม ครับ
แต่มันจะเริ่มแสดงอาการจากเริ่มขี้เหลวละถ่ายเหลวละ
อ๋อ
มันก็จะเป็นการบ่งบอกเราว่าเฮ้ยเราต้องสังเกตนะว่ามันจะเริ่มมีอะไรผิดปกติ